SondhiApp แอปพลิเคชันที่อัดแน่นไว้ด้วยรายการสะท้อนสังคม วิถีชีวิต วัฒนธรรม ความรู้และสุขภาพ เรื่องราวของผู้คนในสังคมที่ผจญอุปสรรคในชีวิตแต่ไม่เคยยอมแพ้ กับรายการคนจริงใจไม่ท้อ สัมผัสวิถีชีวิตอันดีงามของพี่น้องมุสลิมบนแผ่นดินสยาม ในรายการสลามเมืองไทย เรียนภาษาอังกฤษให้สนุกมีสาระสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง กับรายการ Happy English ข่าวสารเรื่องราวสุขภาพที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ มีอยู่ใน Healthy for Life SondhiApp แอปพลิเคชันแห่งข่าวสารและความจริง สามารถดาวน์โหลด SondhiApp ได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android พร้อมสมัครแพ็กเกจสมาชิกรายเดือนเพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท และรายปีเพียงปีละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท